สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับ กับรายการที่จะนำสาระความรู้ มาพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ส่งมากได้คืนมาก เงินประกันสังคม ผู้ประกันตนต้องรู้ผู้ประกันตนควรทราบ เรื่องของเงินชราภาพประกันสังคมเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนใช้แรงงานของผู้ประกันตน ก็ว่าได้ หลายคนไม่ทราบ หลายคนไม่รู้ จะต้องรู้ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนแรก ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา จะได้รับเงินออมชราภาพคืนทุกคน ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กันนะครับ ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบมากก็จะได้รับเงินชราภาพคืนมาก หมายความว่าหมายถึงอย่างไร มีหลายคนสงสัยและก็มีคำถาม ต้องขออธิบายแบบนี้นะครับ เงินชราภาพเป็นเงินออมของผู้ประกันตน ที่ฝ่ายบุคคลหักนำส่งเงินสมทบของผู้ประกันตน ทุกๆเดือนส่งกองทุนประกันสังคมทุกเดือน เงินเดือนมากก็จะมีเงินเก็บออมชราภาพมาก เงินเดือนน้อยก็จะมีเงินเก็บออมชราภาพน้อยไปตามเงินเดือนของแต่ละคน และยังมีเงินสมทบจากบริษัท จากนายจ้างตามกฎหมาย ที่นายจ้างที่บริษัทจะต้องสมทบให้กับลูกจ้าง ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายประกันสังคมกำหนด และกฎหมายประกันสังคมกำหนดปัจจุบัน เงินเดือนสูงสุด เพดานประกันสังคมกำหนดสูงสุดไว้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งผู้ประกันตนที่มีเงินเดือนเกินเพดานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประกันสังคมก็จะคิดเงินเดือนที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีนายจ้าง ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ส่งเงินสมทบเอง สำนักงานประกันสังคมกำหนดเงินเดือนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เท่ากันทุกคน อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท ทุกๆคน หรือเป็นฐานเงินเดือนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สี่พันแปดร้อย บาทนั่นเอง หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มีเงินเก็บออมต่อเดือน เท่ากับเดือนละ สองร้อยแปดสิบแปด บาททุกเดือน หรือคิดที่ หกเปอร์เซ็นต์ ปีละ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท หากก่อนหน้านั้น ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาก่อน ก็จะนับเงินของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ด้วยไม่ได้แยกกัน ไม่ได้แยกกันนับ หากส่งเงินประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ต่อจาก ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สิบ ปี ก็จะมีเงินบวก กับเงินมาตรา สามสิบสาม ก่อนหน้านั้นบวกเพิ่มเท่ากับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ บาท หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มีการส่งเงินสมทบ ยี่สิบ ปี ต่อจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็จะมีเงินชราภาพเท่ากับ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ จึงเรียกได้ว่า ยิ่งส่งมากก็ได้รับเงินชราภาพคืนมากนั่นเอง ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หากมีเงินเดือน เกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะคิด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ประกันตนจะมีเงินเก็บออมต่อเดือน ในกรณีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีเงินเดือนเกินเพดาน ประกันสังคมกำหนดเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะมีเงินเก็บออมต่อเดือนเท่ากับ เก้าร้อย บาทต่อเดือน ปีละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อปี หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทำงาน สิบ ปี ก็จะเท่ากับมีเงินเก็บออมชราภาพเท่ากับ หนึ่งแสน นะครับ แปดพัน บาท หากผู้ประกันตนทำงานอยู่ในบริษัท ยี่สิบ ปี ก็จะมีเงินเก็บออมชราภาพ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ หรือยิ่งทำงานมาก ก็จะยิ่ง ส่งเงินสมทบมาก แล้วก็จะได้เงินออมชราภาพคืนมากนั่นเอง บางคนอาจจะไม่ได้รับเงินก้อนบำเหน็จ นะครับ ตามที่ต้องการ เพราะว่า ส่งเงินสมทบ เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด หรือตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ก็จะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หากมีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะมีเงินบำนาญเริ่มต้น ที่เดือนละ สามพัน บาท หากส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ก็จะมีเงินเพิ่มต่อปีเท่ากับปีละ สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อปี หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่งเงิน สิบ ปี ก็จะมีเงินเพิ่มเท่ากับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่งเงินสมทบ ยี่สิบ ปี ทำงาน ยี่สิบ ปี ก็จะมีเงินเพิ่มบำนาญเท่ากับ สี่ พันห้าร้อย บาท หากรวมกับเงินบำนาญเริ่มต้นที่ผู้ประกันตน มีเงินเดือนเกินเพดานประกันสังคมกำหนด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำนาญต่อเดือนเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่หากเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินบำนาญชราภาพเริ่มต้นสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะอยู่ที่เดือนละ เก้าร้อยหกสิบ บาท หากส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวด สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะมีเงินเพิ่มบำนาญต่อปีเท่ากับปีละ เจ็ดสิบสอง บาทต่อปี หากส่งครบ สิบ ปี ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะมีเงินบำนาญเพิ่ม เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินสมทบด้วยตนเอง เท่ากับ ยี่สิบ ปี ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็จะมีเงินบำนาญชราภาพเพิ่ม ขึ้นเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เป็นต้น รวมผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ที่ส่งเงินสมทบ ยี่สิบ ปี นะครับ รวมกับเงินบำนาญเริ่มต้นที่จะได้รับ เก้าร้อยหกสิบ บาท ก็จะมีเงินบำนาญต่อเดือน เท่ากับ สองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนกันนะครับ ซึ่งเป็นที่มาที่ไป ของหัวข้อวันนี้ ยิ่งส่งมากก็ยิ่งได้คืนเงินชราภาพมากนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านที่มีความสงสัย เรื่องนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปทุกๆครั้ง อย่าลืมนะครับ แชร์ได้เลย ให้กับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านที่ยังไม่ทราบ แชร์ได้เลยให้กับคนทำงาน หลายคนหลายท่านยังไม่ทราบ และที่สำคัญอย่าลืม แนะนำช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ให้กับเพื่อนๆท่านด้วย กดติดตามมุมขวาล่างได้เลย แนะนำช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคมให้กับเพื่อนๆได้เลย กดติดตาม Subscribe มุมขวาล่างด้วยเช่นกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ